นักรบ กับนักหลบ นักหลีก นักรบก็มีนักหลบก็มี นักรบ มีโอกาสที่จะ ชนะข้าศึกได้ นักหลบ มองไม่เห็นทางที่จะชนะข้าศึกได้เลย นักบวช ต้องสมัครเป็นนักรบ นักบวช ก็คือนักรบ เป็นนักหลบไม่ได้ เข้ามาในวงการในสถาบัน ของนักบวชก็คือเข้ามาในวงการนักรบนั่นเอง คำว่ารบรบที่นี้ ไม่ใช่จะไปชนะ มุ่งชนะท่านผู้หนึ่งผู้ใด มุ่งชนะเราเอง นักบวชนับตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นนักรบทั้งนั้น มุ่งในการที่จะ รบกับเจ้าของเอง รบกับตนเอง เพราะภายในจิตในใจ มีสิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่มาก นักบวชก็คือนักรบ ที่ชนะข้าศึก ที่กวนบ้านกวนเมือง กวนจิตกวนใจ ไม่ให้จิตใจมีโอกาสได้พักผ่อน ไม่มีไม่ให้จิตใจมีโอกาสได้ สงบ ร่มเย็น เพราะข้าศึกมันกวนอยู่เสมอ ข้าศึกที่กวนจิตกวนใจนี้ นักรบ มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ ถ้าหากว่าเป็นนักรบ มีที่มีแต่ที่จะ แพ้ปราชัยอย่างเดียว เพราะไม่มีโอกาสที่จะประหารข้าศึกมันมีแต่หลบมันมีแต่ยอม แพ้ยอมยกธงขาว ข้าศึกมันกวนจิตกวนใจ และมันกวนเสมอ ข้าศึกที่เคารพกัน เขายังมีการพักรบ ยังมีการพักผ่อน และบางทีพักเป็นหลายๆวันเป็นเดือนก็มี แต่ข้าศึกที่มันรบที่มันกวน จิตกวนใจนี้มันไม่มีเวลาพักผ่อน ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมา บางทีมันกวนตั้งแต่ ได้ตื่น นอนตื่นมาเมื่อไหร่มันกวนเมื่อนั้น สารพัด อาวุธที่มันจะเอามาประหัตประหารจิตใจ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชัง ข้าศึก มันเอาสิ่งที่เรารักและเราชังนี้ล่ะมากวนจิตกวนใจเป็นอาวุธ ที่จะประหัตประหารจิตใจของเรา อยู่เป็นประจำ นักบวชนักรบ จะต้องมีอาวุธคือธรรม นักบวชนักรบจะต้องมีอาวุธคือสติ สติธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรม นักบวชจะต้องมีอาวุธ คือศีล เป็นอาวุธ ศีลเป็นอาวุธ ธรรมชาติศีลประหารข้าศึกที่กวนใจ ธรรมชาติสมาธิ เป็นธรรมเครื่องประหารข้าศึกเครื่องที่กวนใจ ธรรมชาติสติปัญญา เป็นธรรมเครื่องประหาร เป็นธรรมาวุธเครื่องประหารข้าศึกคือ กิเลสเครื่องกวนใจ กิเลสมีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ธรรมะอาวุธที่จะมาประหารข้าศึก ก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด กิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด มองไปข้างนอกไม่เห็น เพราะกิเลสมันอยู่ในจิต มันอยู่ภายในจิตในใจของเรานี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้น้อมมาดูจิตเสมอ มันก็จะเห็น เดี๋ยวมันเอาอันนั้นมากวนเดี๋ยวมันเอาอันโน้นมากวน เอาของ อะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ กวนซ้ำกวนซาก สิ่งอันเดียวกัน วันนี้มันมาเอาเอามากวนพรุ่งนี้มันก็เอามากวนอีกวันมะรืนมันก็มากวนอีกมันไม่ได้เอาของนอกโลกสิ่งที่เราตาไม่เห็น มันเอาสิ่งที่เรารักมากวน มันเอาสิ่งที่เราชังมากวน ธรรมาวุธคือสติคือปัญญา จะต้องศึกษาให้แจ่มแจ้ง สิ่งที่กิเลสเอามากวนจิตกวนใจของเรานั้น ถ้าหากว่าเราศึกษาทำเสมาวุธของเรามีกำลังพอ อาวุธที่กิเลสมันเอามาประหัตประหารเรา อาวุธอันนั้นจะสลายตัวไป อาวุธอันนั้นจะหมดสภาพไป นี่สลายตัวก็ใช่หมดสภาพก็ใช่ เนื่องจากว่าสติ ปัญญา ธรรมาวุธของเรามีกำลังเหนือกว่า เราต้องผลิตสติผลิตปัญญาของเราอยู่เสมอ สัจธรรมอริยสัจเป็นธรรมที่จะฝึกปัญญาของเรา ให้มีความแหลมความคม และความละเอียด สัจธรรมอริยสัจธรรมเป็นธรรมที่จะฝนจะรับสติปัญญาของเราให้มีความแหลมความคม ยกอริยสัจธรรมมาเป็นหลักเป้าหมาย แล้วเอาจิตของเราเข้าไปเกี่ยวข้องเอาจิตของเราเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในวงอริยสัจนั้น เหมือนกับผู้ที่เขาฝนมีดรับมีดเขาเอามีดถูกับหินถูกับหินสัมผัสอยู่กับหินอย่างนั้น ผลออกมาก็คือมีดนั้นมันคม สติปัญญาของเราจะมีความแหลมความคม สามารถที่จะประหารสิ่งที่อาวุธที่เป็นของข้าศึกได้นี่ ต้องอาศัยสัจธรรมนี่แหละเป็นธรรมเครื่องฝนสติฝนปัญญา มองอริยสัจธรรมมองที่ไหน นี่มองเข้ามาหาผมหาขนหาเล็บหาฟันหาหนัง เพราะอันนี้ล้วนแต่เป็นอริยสัจทั้งนั้น อันนี้ล้วนแต่มีสัจจะมีความจริงของเขาทั้งนั้น แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี้ล้วนแต่เป็นของเกิดล้วนแล้วแต่เป็นของเปลี่ยนแปลงล้วนแล้วแต่เป็นของที่จะต้องสลาย จะชิ้นส่วนอันไหนอันไหนทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มีไม่เปลี่ยนแปลงไม่แตกสลายไม่มีในกองอริยสัจกองนี้ คำว่าชาติความเกิดชาติความเกิดก็คือตัวนี้มันเกิดตัวนี้มันเกิดก็คือตัวนี้แหละเป็นกองตัวอริยเป็นกองอริยสัจ ไม่ต้องไปรูปคำลังเลสงสัยตำรับตำราที่ไหน นี่ ธรรมาวุธนี่มันไม่อยู่ในตำรับตำรามันอยู่ในกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้ สัจธรรมที่ที่เป็นธรรม ขัดเกลาจิตใจให้ให้มีความสว่างกระจ่างแจ้งมีความแหลมความคมมันมีอยู่ในในกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้ เดินก็ดูลงไปตั้งแต่ศีรษะลงไปหาเท้านั่งก็ดูลงไปรอบคอบ ตั้งแต่ศีรษะไปหาเท้าอยู่ในอิริยาบถก็ดูลงไปในกองนี้ดูผมก็เป็นเส้นๆดูขนก็เป็นเส้นๆดูเล็บก็เป็นเกล็ดๆดูฟันก็เป็นซี่ๆดูหนังก็เป็นแผ่นๆดูเนื้อก็เป็นเนื้อดูกระดูกก็เห็นเป็นกระดูกดูเส้นดูเอ็นก็เห็นเป็นเส้นเป็นเอ็นดูให้มันชัดในกองสัจธรรมอันนี้ ชาติความเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นทุกขณะและมันก็เปลี่ยนแปลงทุกขณะและมันก็สลายทุกขณะจะว่าส่วนใดส่วนหนึ่งมีความคงที่มีความคงตัวมีความเป็นแก่นเป็นสารสักขณะเดียวก็ไม่มี นี่จึงว่ากองนี้เป็นกองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตา กองอริยสัจกองใจกองไตรลักษณ์ ให้ยังจิตเข้าหากองสัจธรรมกองนี้ ในเมื่อจิตของเราแจ่มแจ้งในกองสัจธรรมกองนี้นั่นละสติปัญญาของเราแจ่มแจ้งขึ้นแล้วแหละขึ้นแล้ว นี่ในเมื่อสติปัญญาของเรามีกำลังใส่แก่แจ้วแจ่มแจ้งในกองอริยสัจธรรมอันนี้แล้วทีนี้กิเลสมันจะเอาอะไรมาเป็นอาวุธมาซ้ำมามาเสียบมาเตะมามามาแทงจิตใจของเรา กิเลสที่มันเอาอาวุธมีเป็นมันได้อาวุธมันไม่ได้เอาอาวุธจากที่อื่นมันเอาอาวุธที่มีอยู่ในเรานี่เองผมก็มีอยู่ในเราขนก็มีอยู่ในเราเล็บก็มีอยู่ในเราฟันก็มีอยู่ในเราหนังก็มีอยู่ในเราของเกิดของแก่ของตายมีอยู่ในเราทั้งนั้นกิเลสมันเอาอันนี้แหละเป็นอาวุธของมันทำไมมันจึงเอาอันนี้เป็นอาวุธของประหัตประหัตประหารจิตใจของเราได้ด้วยได้ก็เพราะว่าเรายังไม่จำยังไม่แจ่มแจ้งในกอง กองอริยสัจกองนี้กองเกิดกองนี้กองแก่กองนี้กองตายกองนี้ยังไม่แจ่มแจ้ง ถ้าหากว่าแจ่มแจ้งแล้วนี่กิเลสมันหมดมันหมดอาวุธอาวุธเลยก็มันมันมันหมดสภาพ หมดสภาพเพราะสติปัญญาธรรมเพราะสติปัญญาไปของเรานี่มีกำลังพอ นี่ อาวุธของกิเลสมันก็เต็มโลกที่มันเคยประเหตุประหัตประหารเราแต่อันนั้นอาวุธอันนั้นมันหมดสภาพแล้วหมดสภาพเพราะในในสติปัญญาเพราะธรรมาวุธของเรามีกำลังเหนือกว่า จึงให้พากันตื่นตัวอยู่เสมอ อย่าพากันอยู่อย่างหลับ เดินจงกรมก็เดินอย่างหลับนั่งสมาธิก็นั่งอย่างหลับไม่นั่งอย่างตื่นไม่เดินอย่างตื่น อยู่ในอิริยาบถใดๆต้องตื่นอยู่เสมอตื่นในกองนี้อยู่ในกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้ พระพุทธเจ้าก็พระสาวกของพระพุทธเจ้า พ้นจากกองเกิดพ้นจากกองแก่กองตายพ้นจากของเกิดของแก่ของตายอันนี้ได้ก็ พระพุทธเจ้าและพระสาวกของพระพุทธเจ้านั้นก็มาแจ่มแจ้งในอริยสัจธรรมในกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้เอง ไม่ใช่ไปหาแจ่มแจ้งที่อื่นดอก จึงให้อย่าพากันลูบคำลังเลสงสัย ความจริงมันเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าไปรูปคำลังเลสงสัยล่ะมันก็ลูบตรงนั้นมันก็คลำตรงโน้น มันหาความจริงจังเข้าหาจุดที่จะเป็นไปเพื่อการขัดเกลาถอดถอนกิเลสมันมันมันไม่มันไม่จริงจังในการที่จะไอ้ ไอ้อย่างจิตอย่างใจเข้าไปถึงจุดนั้น เดี๋ยวก็ไปจุดโน้นเดี๋ยวก็ไปจุดโน้นเดี๋ยวก็ไปไหนต่อไปไหนนั่นนั่นน่ะท่านจึงว่าลูบคลำศีลพัฒน์ศีลพัฒน์ก็ลูบคลำไม่มีความจริงจังเข้ามาหาจุดกองอริยสัจจะทำกองนี้ ไม่ต้องไปลังเลสงสัย อย่าไปลังเลสงสัยอย่าไปคิดถึงตำรับตำราอย่าไปคิดถึงที่ไหนเราติดอะไรเราหลงอะไร เราก็ต้องแก้ตรงที่เราติดเราต้องต้องแก้ที่เราหลงเรารักอะไรเราชังอะไรก็ต้องแก้ตรงที่เรารักเราชังนั่นกิเลสตัณหามัน มันเอาอะไรมาเป็นข้าศึกกวนจิตกวนจิตกวนใจเราก็ต้องทำให้แจ้งสิ่งที่กิเลสตัณหามันเอามาเป็นอาวุธเครื่องกวนจิตกวนใจของเรานั่นแล้วเราจะไปหาที่ไหนตำราที่ไหนมันมากวนจิตกวนใจเรา นี่ไม่ต้องไปสนใจสนใจในสิ่งที่มันเป็นข้าศึกกับเราเดี๋ยวอยู่อยู่ มันกวนจิตกวนใจของเราอยู่ ถ้าหากว่าเราไม่จริงจังเข้าในจุดที่มันกวนจิตกวนใจของเราเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะทำลายอาวุธของกิเลสให้หมดสภาพ ในที่สุดเราก็กลายเป็นคนหมดสภาพไม่มีสภาพไป นักรบไม่มีสภาพนักรบหมดสภาพก็กลายเป็นนักหลบนักหลีกนัก นี่ นักเกิดนักแก่นักตาย นักรบนักหลีกนักเกิดนักแก่นักตายนักตาพายแต่กองกระดูก นักเกิดนักแก่นักตายนักตาพายแต่ของตาย เกิดมาก็ได้เอาคอไป เอาของตายแขวนคอเกิดมาก็เอาของตายแขวนคอเกิดมาก็เอาของตายแขวนคอนี่แหละนักหลบมันเป็นอย่างนี้ หลบจากสัจธรรมของจริง นักรบมันต้องตรงไหนเป็นสมรภูมิกระโดดเข้าจุดนั้น เดือนสว่างเดือนหงาย เดินจงกรมจะนู่นสี่ทุ่มห้าทุ่มนู่น นั่งภาวนา จนสว่างกะที่ มันเห็นมันเห็นทุกข์เนี่ย จะหาคิดถึงทุกข์ที่ไหน ทุกข์ในอริยสัจเหรอ ถ้าหากว่าเราไม่มองเข้าเข้ามานี่นะมันไม่มีโอกาสที่จะเจอ น้อมเข้ามาน้อมเข้ามา รวมเข้ามารวมเข้ามารวมเข้ามา ให้มันมาอยู่ในกองทุกข์ไงกองเกิดกองตายกองเกิดกองตายกองเกิดกองตายกองนี้ เดินไปทางไหนก็เห็นเราเดินไป เห็นขาเดินไป ขามันมีอะไรมันมีกระดูกมันมีเส้นมีเอ็นมันมีเนื้อแล้วมันก็มีหนังห่อเอาไว้ตรงไหนมันก็มือไอ้มันก็มีเส้นมีเอ็นแล้วมีเนื้อมีหนังห่อไว้ทางนั้น หนังมันสวยไหม เนื้อมันสวยไหมเส้นเอ็นมันสวยไหมกระดูกมันสวยไหม นี่ถ้าหากว่าเห็นแล้วมัน ตรงไหนมันก็จะหาไอ้ตรงไหนมันก็มันก็เห็นหมดเห็นจุดใดจุดหนึ่งมันหักเห็นไปหมดเพราะกระดูกมันก็เป็นกระดูกเหมือนกันหนังก็เป็นหนังเหมือนกันเนื้อก็เป็นเนื้อเหมือนกัน ดินก็เป็นเนื้อเหมือนกันน้ำก็น้ำเหมือนกันลมก็ลมเหมือนไฟลมก็ลมเหมือนกันไฟก็เหมือนไฟเหมือนกันให้มันแจ่มแจ้งล่ะมันตลอด มันเปิดเผยหมด ถ้าหากว่ารู้ไม่แจ่มแจ้งจะรู้สักกี่เท่าไหร่ก็ช่างเถอะมันก็รู้คำดูอยู่นั่นล่ะรู้แจ่มแจ้งรู้เจเจรู้รู้ขณะเดียวเท่านั้นล่ะแจ่มแจ้งไปหมด ทำลายดิอาวุธของกิเลสให้หมดสภาพ อาวุธของกิเลสก็คือกองเกิดกองตายกองนี้ กองดินกองน้ำกองลมกองไฟกองนี้กองนี้จังกองทุกขังกองอนัตตากองนี้กอง กอง สัจธรรม กองอริยสัจธรรมกองนี้ล่ะถ้าเรายังไม่แจ่มแจ้งแล้วกิเลสมันเอา สัจธรรมที่เรามีอยู่ นี่อันนี้ล่ะมาเป็นข้าศึกกับเรา ของเรานี่เสียเป็น หมดยุคหมดสมัยที่ไหน ความเกิดก็ยังมีความแก่ก็ยังมีความตายก็ยังมี ทุกขสัตว์ยังสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเอ้ยแล้ว ในหมดยุคหมดสมัย มันไม่หมดเป็นดอกในเมื่อสัจธรรมเป็นธรรมเครื่องประหัตประหารกิเลสสัจธรรมเป็นธรรมเครื่องทำลายอาวุธของกิเลสให้หมดสภาพยังมีอยู่ มรรคผลนิพพานนี่ยังสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ ไม่ขาดยุคขาดสมัย ให้พากันจริงจังลงไปเชื่อมั่นลงไป ร่างกายอันนี้มัน มันก็ หาอะไรที่จะเป็นแก่นสารหาอะไรที่เป็นตัวตนของเรามันไม่มี มันเสียไปทุกวันเสียไปทุกวันเสียไปทุกวัน ที่มันเสียไปทุกวันเนี่ยนั่นแล้วเรายังว่าเป็นตัวเป็นตนของเราของเราเหรอ มันหมดไปหมดไปหมดไปที่มันมีอยู่นี่มันกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปมันยังมีนะเดี๋ยวนี้ ไอ้กินเข้าไปของเราเหรอ มันกองดินกองอุจจาระดีๆนี่ กินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง ก็ยังว่าเป็นของเราของเราของเราของทิ้งกอง ดินกองน้ำกองลมกองไฟ กองตายดีๆนี่ข้าวก็ตายปลาก็ตายปูก็ตายหมูก็ตายไก่ก็ตาย ผลไม้ก็ตายผักหญ้าตายทั้งนั้น เอามารวมเป็นกองคนกองสัตว์ อุบายที่จะทำลาย ความ ยึดความถือนี่เอามาใช้ให้หมด ผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมา ธรรมาวุธไม่ใช่จะไปหยิบยืมจากพระพุทธเจ้า ธรรมาวุธไม่ใช่จะไปหยิบหยิบยืมจากตำรับตำราพระสาวกแน่ของที่ไหนธรรมาวุธมันต้องผลิตขึ้นจากในในเรานี่จึงเป็นของเรา ธรรมาวุธยืมเขามานะเป็นของยืมเป็นของปลอม ธรรมาวุธเป็นของแท้มีประสิทธิภาพนี่มันต้องผลิตขึ้นมาเองและเป็นสมบัติของเป็นของเราเองผลิตขึ้นมาเองเป็นสมบัติของเราที่ชอบธรรม อยู่มากด้วยกันหลายองค์หลายท่าน ต่างองค์ต่างพากันจริงจังต่างองค์ต่างพากันจริงจังอย่าเปอเจิดเปอเจ้ออย่าเผลอตัว ถึงว่าจะมีหน้าที่มีการงานอะไรก็ช่างเถอะ อันนั้นเป็นเรื่องของโลกทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปทั้งนั้น อะไรมาแล้วมันผ่านไปอะไรมันมาแล้วผ่านไปผ่านไปทั้งนั้น ที่มาแล้วไม่ผ่านไม่มี ที่เกิดแล้วไม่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 ดับไม่มีที่มันผ่านเข้ามาแล้วสัมผัสสัมพันธ์มันไม่ผ่านไปไม่มี จึงว่าอย่าไปสนใจสิ่งที่ผ่านไปและอย่าไปสนใจสิ่งที่ไม่มาถึง เกี่ยวข้องเฉพาะปัจจุบันเกี่ยวข้องเฉพาะปัจจุบันนี้ นี่กองทุกข์กองทุกข์เป็นกองอยู่ตรงนี้ กองแก่กองตายมันกองอยู่กองนี้กองทุกข์กองแก่กองตายกองนี้หรือกองเรา กองเราเหรอ นี่ มันแก่ทุกวัน มันมันตายมันตายอยู่ทุกวัน แล้วยังจะว่าเป็นกองเราอยู่เหรอ ถามเราถามเราจี้เข้าไป เพื่อให้ตัวกิเลสมันที่มัน ยึดนั่นน่ะมันยอมจำนน มันยอมจำนนคือยังไง มันแจ่มแจ้งขึ้นมา มันลูบคลำมันลูบคลำมันไม่แจ่มแจ้งนั่นน่ะกิเลสมันยึดยึดให้มืดมนอนธการยึดให้มืด ศึกษาเข้าศึกษาเข้าศึกษาเข้า แจ่มแจ้งขึ้นมาอำนาจของกิเลสคือความมืดที่มันยึดนั่นมันสลายไปทันที แล้วจะเอาอะไรมาครอบถ้าหากว่าไม่ อันมันอันนี้ไม่ครอบเรา จะเอาอะไรมาครอบถ้าหากว่าอันนี้ครอบเราไม่ได้ มันจะมีอะไร เดี๋ยวก็คนนั่นตายเดี๋ยวก็คนนั่นตายเดี๋ยวคนนั่นตายเดี๋ยวคนนั่นตายในโลกอันนี้คนเกิดมาตายเท่าไหร่ แผ่นดินอันนี้มันสูงมาเป็นเป็นหมื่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 นเป็นล้านล้านกี่ ฟุตฟิต นี่ คนละตับคนละสัตว์คนละสัตว์ เกิดตายทับถมทับถมทับถมนี่ มันกองดินดีๆนี่ กองดินและคนที่คนที่เกิดมาใหม่คนที่เกิดมาใหม่ก็กินเศษขดสัตว์และคนที่ตายไปนั่นนะ กินแผ่นดินก็กินเศษคน กินเศษสัตว์ที่เกิดมาไอ้ตายไป เป็นต้นไม้ขึ้นมาเป็นผลไม้ขึ้นมาเป็นผักเป็นหญ้าขึ้นมา กองคนกองสัตว์มันทับถมกันขึ้นมาแล้วล่ะอันนั้นที่ว่าเศษคนเศษสัตว์ เราก็ยังอร่อยหนอแซ่บหนอของเรากินเข้าไปยังไปของเรากินเข้าไปของเราของเราอะไรมันต้องกินทุกวัน เพิ่มเติมเข้าไปทุกวันหมดไปทุกวันหมดไปทุกวันนั่น ใจมันก็จะองอาจกล้าหาญขึ้นมา มันหนักมือเนื้อหนักตัวมันมืดมนอนมืดมนอนธการมันก็สว่างขึ้นมา มันหนักแข้งหนักขาหนักเนื้อหนักตัวมันก็เบาขึ้นมากายเบาจิตเบา เดินจงกรมมันลอยไปนี่ ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งบางทีแกว่งแขนพร้อม กิเลสมันก็ยิ้มโอ้สหายมาแล้วสหายมาแล้วเสี้ยวเสี้ยวมันว่ามันไม่ได้ว่าข้าศึกศัตรูที่จะประหารมัน ส่งใจไปคิดถึงอันนั่นอันโน้นอย่าส่งใจไปคิดถึงท่านผู้หนึ่งผู้ใด อย่าส่งใจไปคิดว่าผู้นั่นดีผู้นั่นไม่ดี ผู้นั่นผิดผู้นั่นถูกอย่าส่งไปส่งใจเรื่องของกิเลส มันเรื่องของความบ้าของเจ้าของมันเรื่องของความวุ่นวายฟุ้งซ่านของเจ้าของเรื่องของกิเลสเจ้าของทั้งนั้น ไม่สนใจอะไรกับคนอื่น นั่นล่ะกิเลสมันกวนใจใจไหมล่ะ กิเลสมันไม่กวนใจเรานั่งเราก็สบายนอนอยู่เราก็สบาย ทำยังไงเราก็สบายใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขานี่ โจเป็นนักรบหรือนักหลบ ไม่ใช่หลบอยู่แต่หูเลยเราเดี๋ยวนี้ เมื่อวานเดี๋ยวเรียกเอาที่นอนคุณ ลุกลุกลุกเหรออ่าลุกปะนะ สมาธิ ไม่ใช่ว่าสมาธิแบบนักรบ สมาธิต้องแบบนักรบเข้าใจไหมล่ะ ใจของเรานี่มันต้องคมต้องแหลม ต้องเฉียบ อะไรผ่านมาอะไรผ่านมาอะไรผ่านมามันขณะที่มันผ่านมันแจ่มแจ้งทันที ไม่ต้องไปอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ต้องไปพิจารณาอะไร นั่นต้องเป็นอย่างนั้นมันจึงทันกับกิเลส ถ้าหากว่าไม่แจ่มแจ้งในกิเลสมันเอาซะก่อนแล้ว ผ่านมานั่นกิเลสมันเอาซะก่อนแล้วจึงว่าอะไรผ่านมามันต้องชัดในสิ่งที่ผ่านมาทันทีไม่ไปต้องหนึ่งไม่แต่ไม่ต้องเป็นหนึ่งสองสาม ถ้าว่าหนึ่งสองสามไม่ทันกิเลสกิเลสมันไม่ได้นับใช่ไหมล่ะ มันนับหรือเปล่าหนึ่งสองสามแล้วมันจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ทำเครื่องที่จะ ชนะกิเลสมันจะเป็นหนึ่งจะมีหนึ่งมีสองมีสามไม่ได้ มันจึงจึงต้องต้องรวดเร็วต้องแหลมต้องเข้มคมต้องเฉียบ มันจึงมันจึง กิเลสมันจึงยอม อยากเห็นความจริงจัง อยากเห็นมากๆทีเดียวความเด็ดเดี่ยว มันมีเท่านี้จริงจังเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนักรบ สมรภูมิอยู่ตรงไหนก็โดดเข้าตรงนั้น คำว่าถอยหลังไม่มีอยากเห็นอย่างนั้น หลบไปนั่นหลบไปนี่ หลบจึงกระทั่งอะไร จนกระทั่งหมอนมีแต่น้ำลาย หมอนมีแต่ลายรอยน้ำลายไหล กิเลสมันก็ มันก็บอกให้ ดมน้ำลายของเจ้าของนั่นล่ะ มดคืนมันก็ยังได้ข่มหัวให้นอนให้ดมอยู่หัน อย่าไปคิด วันนี้ทำอย่างนั้นวันนั้นทำอย่างนั้นเหน็ดเหนื่อยต้องพักผ่อนอย่าไปคิดกิเลสมันมีทุกทุกอย่าง อะไรสักหน่อยมันเอามาอ้างอะไรสักหน่อยมันเอามาอ้างนะ อย่าไปคิด